สวัสดีครับ ผม หลายงวดครับ ผมได้คุยกับเม่ปิ่น และก็หลายงวดไม่ได้เอาความฝันเม่ปิ่นมาเล่าเลย เพราะว่าเราก็บ่มีเวลาทักมา แล้วก็ทักไปเราก็บ่ค่อยได้เว้าให้ฟัง ล่าสุดครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นถืกเลข 530 ตรงๆเลยครับ ตรงๆเลย ส่วนใหญ่ครับเราฝันนี่คือเราจะฝันเกี่ยวกับหลวงปู่สรวง เกี่ยวกับผี เกี่ยวกับไอ้สัมภเวสีเมืองเขมร ทุกครั้งฝันเห็นเกี่ยวกับผีกับพระ กับหลวงปู่สรวงครับ ล่าสุดที่ว่าถูกเลข 530 เราก็เคยฝันเกี่ยวกับหลวงปู่สรวง เกี่ยวกับผีที่ว่าเคยเขียนเลขให้ครับ ที่ว่าเกี่ยวกับปิ่นโตนะ จำได้บ่ครับ หลายๆคนครับยังจำได้ไหมที่ว่าเม่ปิ่นเคยฝันเห็นสัมภเวสีอยู่ในวัดบ้านขยูง แล้วก็สัมภเวสีเนี่ยขอกินข้าว แล้วก็มันจะมีอยู่คลิปนั่นแหละครับ ที่ว่าผีน่ะผีเขียนเลขในปิ่นโตให้ 830 530 นะครับ นี่แหละคือที่ไปที่มาของเลข 530 ของเม่ปิ่น โอ้ย ผมก็นึกว่า แม่ก็ตามซื้อเลขตัวเก่าอยู่เนาะ จริงๆแล้วก็ซื้อเลขบ่หลายนะ ซื้อเลขบ่หลายหางพร้อม แล้วก็บังเอิญว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้เราก็ฝันเห็นสัมภเวสี เราก็เลยไปซื้อเลขปิ่นโต 830 กับ 530 ครับ ที่ว่าเราซื้อออก 530 ตรงเป๊ะ แบบไม่ต้องกลับเลยครับ งวดนี้เราก็ฝันเห็นวัดครับ ฝันเห็นรูปปั้นหลวงปู่สรวงขนาดบักใหญ่หนึ่งเป็นองค์สีทอง เราคิดว่าบ่แน่ใจว่าเป็นวัดใดในความฝัน แต่ตัวเลขชัดเจนมากครับ 3 ตัวตรงเม็ดเดียวคือชัดเจนมาก มันเป็นเลขธูป มันเป็นเลขธูปบักใหญ่หนึ่งตั้งอยู่ ถ้าเว้าถึง โอ้ ถ้าเว้าถึง ถ้าพูดถึงเนาะ สิแบบลาวแบบไทยอยู่ เอาเป็นว่าครับ ทั้งไทยทั้งลาวก็อยู่ที่นี่แหละครับ อยู่ในโต๊ะผมนี่แหละ <laughs> คือเราบอกว่าในความฝันน่ะ หลังจากที่เลขออกเนาะ ได้ไม่กี่วัน เพิ่นฝันเห็นรูปปั้นหลวงปู่สรวง องค์สีทองบักใหญ่หนึ่ง แต่ก็บ่ได้ใหญ่แฮงดอกเนาะ ใหญ่ประมาณสัก สูงประมาณสัก 2 เมตร แล้วก็หน้ากว้างประมาณสักเมตร 50 เพิ่นว่า ประมาณนี้ครับ หรือตัวเลขสิมาเมตร 50 2 เมตรนี่บ่นะครับ 2 เมตรหรือ 3 เมตรนะครับ ผมจำคลับคล้ายคลับคลาแล้ว แต่ว่าหน้าฐานกว้างเมตร 50 สูงเนี่ยประมาณ 3 เมตรนี่แหละเพิ่นว่า เพราะว่าระดับคนสองคนต่อกันเพิ่นว่า เพิ่นฝันว่า ตัวเองเนี่ยคือเม่ปิ่นเนี่ยเองเนี่ยคือสิไปไหว้พระ ซึ่งพระนั่งอยู่ตรงที่ว่าเป็นกุฏิ แล้วก็มีรูปปั้นหลวงปู่สรวง รูปบักใหญ่ครับ เป็นรูปหล่อตั้งอยู่ แล้วก็มีพระ พระนี่คือเป็นๆเลยครับ นั่งอยู่ เม่ปิ่นก็ไปกราบไปไหว้พระรูปนั้นครับ พระรูปนั้นก็คืออายุหลายล่ะ ประมาณ 80-90 ปีล่ะ ในความฝัน แก่แฮงแล้ว ก็ไปกราบไหว้ครับ พอกราบไหว้เสร็จ เม่ปิ่นก็ได้จุดธูป จุดธูปเสี่ยงทายนะ จุดธูปเสี่ยงทาย จุดปุ๊บ แล้วก็เสียบไว้ครับ ต่อหน้า รูปพระแก่ๆนะครับ จุดแป๊บเดียวครับ ตัวเลขออกเลยเด้ ตัวเลขออกมาเลย บัดพอตัวเลขสิออกมาแล้ว พระแก่ๆรูปนั้นครับ เพิ่นก็หยิบตัวเลขออกไปครับ หยิบตัวเลขออกจากกระถางไป แล้วก็ไปกำในมือเพิ่น ไปกำไว้ในมือ บัดพอกำไว้ในมือเสร็จปุ๊บ จักเฮ็ดหยังนะครับ จ่มมิบมิบมิบ เพิ่นก็เอาเลขธูปครับ ไปปักไว้ตรงเดิม ไปปักไว้ตรงที่แม่ปิ่นปักไว้ตอนแรกครับ ตัวเลขในความฝันที่ว่าเลขธูปครับ แม่ปิ่นเห็นนะครับเด้อ สามตัว คือเลข 163 ครับ 163 นี่คือตัวเลขที่แม่ปิ่นเห็น หางเดียวนะครับ คือ 163 เลขธูป 163 จู่ๆครับ หลังจากที่ว่าแม่ปิ่นเราเห็นตัวเลขแล้วปั๊บ เราก็เอากระดาษนะครับ อยู่ข้างๆมันจะมีพวกกระดาษเนาะ กระดาษเศษขาวๆครับ กับดินสอ แล้วก็มาเขียนไว้ 163 แต่ช่วงที่ว่าแม่ปิ่นเขียนเลขเสร็จครับ เราก็หันไปตรงหน้าพระตรงที่ว่าเราจับลูก จับธูปออกมาครับ พระรูปนั้นครับ มรณภาพ ตายคาที่เลย ตายคาที่เลยครับ พระมรณภาพ ต่อหน้าต่อตาแม่ปิ่นเลยครับ นี่คือความฝันแม่ปิ่น ฝันแค่นี้ครับ ฝันสั้นๆเลย จำได้แค่ว่าเห็นพระมรณภาพ สงสัยอาจจะตกใจครับ แล้วก็เลยสะดุ้งตื่น ฝันแค่นี้ ผมก็จะพยายามอยากฟังต่อได้ว่า แม่ครับ นอกจากเห็นพระมรณภาพแล้ว เป็นอย่างไรต่อ ผมก็อยากฟังเรื่องราวเนาะ จำได้แค่นี้ครับ จำได้ว่าเห็นพระมรณภาพ ตัวเองอาจจะตกใจใช่ไหม ตกใจจนสั่นเลย ก็เลยสะดุ้งตื่นก่อน ก็เลยไม่ได้ฝันต่อครับ ฝันแค่นี้ครับ ฝันว่าได้เห็นตัวเลขคือ 163 เลขธูป แต่ก็ยังงงนะครับ เพิ่นว่า จุดธูปเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ปักเรียบร้อยแล้ว จู่ๆครับ เลขธูปมันใกล้จะออกมาครบหมดทุกตัวแล้ว จู่ๆพระรูปนั้นก็คือหยิบเลขธูปไป ไปกำไว้ในมือ แล้วก็ไปเฮ็ดหยังสักอย่างครับ งงงงเอามาปักไว้หม่องเก่า ตัวเลขออกมาคือ 163 นี่คือเลขธูป ส่วนตัวเลขปริศนาครับ แม่ปิ่นตีเพิ่มเติมครับ เราเป็นคนที่ว่ามักแปลเลขอยู่แล้วครับ แม่ปิ่นนี่เราถูกเลขมาหลายตัวเลยครับ ตั้ง 903 แล้วก็ถืกได้ 905 แม่ปิ่นก็ถูก 907 ก็ถูกครับ แต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเลขกลับสินะ ช่วงที่ว่าเลขศูนย์มาดูๆครับ เราถูกแทบทุกงวดเลย แม่ปิ่นตีตัวเลขนะครับเนาะ เลขธูปตัวเดียวคือ 163 แล้วก็พระจับเลขธูปขึ้นมา แล้วก็เลยตี 863 แล้วก็พระมรณภาพ ตายก็คือ 0 อาจจะเป็น 063 นี่คือตัวเลขแม่ปิ่นตีเพิ่มเติมครับ พระมรณภาพเป็น 08 วะล่ะ จำได้บ่ครับเมื่อกี้แม่ปิ่นแกบอกว่าพระรูปนั้นน่าจะ 80-90 ปี หรือจะมา 80 90 บ่นะครับเนาะแต่ 80 นี่ยังไม่มาเลยนะครับ 80 ยังไม่มาเลย อาจจะมาก็ได้ นี่คือตัวเลขปริศนา เลขปริศนาเนาะถ้าบอกไปแล้วมามันอาจจะหลายหางก็ได้เนาะฐานกว้าง1.50 เมตรสูงกับประมาณเกือบ3 เมตรแล้ววะพระรูปนั้นอายุแก่ๆประมาณ 80-90 ปี แต่เลขธูปคือ 163 แม่ปิ่นตีเพิ่มเติมก็คือ 863 กับ 063 นี่คือตัวเลขที่ว่าแม่ปิ่นตีเพิ่มเติมครับกับเราไม่น่ามั้งครับผมความฝันของแต่ละคนครับไม่รู้ว่าจะมาตัวไหนนะครับเนาะแต่สุดท้ายเลขครับ มันกับโคจรมาออกจากตัวเก่าๆครับ ไม่แน่นะครับ แม่ปิ่นแกฝันยามไหนก็คือมีแต่902 903 904 905 906 907หนึ่งที่เราเคยฝันเกี่ยวกับหลวงปู่สวงทุกครั้งเลย แล้วก็เลขมันออกทุกครั้งเลยครับ ถึงจะไม่ตรงงวดแต่ก็ออกตามหลังเหมือนกับ 530 ครับ แม่แล้วก็ถูก 530 ตรงเป๊ะแบบไม่ต้องกลับ ผมถามนะว่า ได้เยอะไหมครับ ก็ได้พอสมควร ได้พอประมาณนึงครับ แต่เราก็ไม่ได้บอกจำนวนหรอก แต่ผมคิดว่าในใจนะ เพราะว่างวดที่ว่างวด 903 กับ 905 907เนี่ยขนาดแค่โตดครับเรายังโตดหลายเลย พันพันพันเนี่ยอาจจะทำธรรมดาครับ ผมคิดว่า 530 เนี่ยเผลอๆครับได้อาจจะได้หลายแสนก็ได้ แต่แกไม่ได้บอกนะครับ แกไม่อยากบอกนะว่าแกถือหลายปานใดแกบอกแค่ว่าแกถูกเลข 530 แต่ว่าความในใจผมส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าแกคงจะได้หลายละ1,400 กับ 400,000แล้วครับ อันนี้คือผมกล่าวไว้เฉยๆนะครับ ได้ 400,000กับว่ายังครับ ถือว่าแกก็มีโชคของแกครับ งวดนี้ก็เลยเอาตัวเลขไม่โทษในพี่นะครับผมถ้าหากว่าตัวเลขตัวใดตัวหนึ่งตรงกับเลขที่เฮามักพอดี ก็ลองจดไว้ครับ เอาไว้เปรียบเทียบเป็นแนวทาง 31 กรกฎาคม 66ก็ขอทุกคนครับโชคดีกันหมานขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ